สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าทุกๆคน มาอีกแล้วด้วยจ้ามาอีกแล้ว คลิปนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงเขาเจ้ารถแห่ดังตึมๆอยู่พี่น้อง จะเขาได้โทรศัพท์บ่บุ ก็อยู่ไกลเติบอยู่เด้ <laughs> แต่มันดังแห้งอีหลีลมมันมาทางนี้นะพี่น้อง มื้อวานก็ว่าฮอดไอ้ อยู่ตูบอยู่เรือนต่อเหล้าเนาะพี่น้อง อยู่เรือนต่อเหล้า ช่วง แล้วไร่แล้วนาเวลาแล้วไร่แล้วนาเนาะก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ โอ้เสียงรถดังแรง บ่มีแนวเฮ็ดก็ พ่อก็เป็นคนที่ จักสานอิหยังก็เป็นเนาะ ก็สาน ซุ้มโอ้ยสานซุ้มสานไชสาน กะต่านี่ล่ะพี่น้อง สานแล้วก็ไปขาย ใส่จักรยานปั่นไปขายนะพี่น้อง ใส่จักรยานแล้วก็ปั่นไปขาย ตามหมู่บ้านต่างๆน่ะพี่น้อง ขายตามหมู่บ้านต่างๆ ขายแล้วก็กลับมาไปแล้วก็กลับมาจั่งพี่น้องขี่จักรยานไป บัดนี้ ก็พอ ไอ้ ข้าวก็พอได้ขายแหน่ก็ได้เงินมาก็เอาเงินไปซื้อเรือนหลังหนึ่ง ซื้อเรือนหลังหนึ่งเรือนหลังนั้นราคาเท่าใดล่ะ เพราะว่าบ่แพงเดะ เพราะมัน500นี่ล่ะมั้งเรือนหลังนั้นน่ะราคา500 บาท แล้วบัดนี้ ก็เลยมาเฮ็ด ก็มาสร้างเรือนอยู่ ก็พอได้มีเรือนอยู่ก็หลังน้อยๆก็มีซานออกมาคือจั่งคล้ายๆกับ ประเทศลาวอะที่เขาเจ้าสมัยก่อนเพิ่นมีไอ้ซานออกมาแล้วก็ บันไดขึ้นตรงซานแล้วก็มีไอ้แอ่งน้ำ แล้วก็ดังไฟ เฮ็ดแนวกินอยู่เทิงเรือนเนาะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอูแอ่งน้ำไว้เทิงเรือน เวลานั้นเราก็ ไปตักน้ำมาใส่แอ่งน้ำมาตักน้ำมาใส่แอ่งเทิงเรือนก็ ประปาบ่มีเนาะพี่น้อง ประปาบ่มีมีแต่น้ำ บาดาลไปโยกเอานะบาดาลที่ไปโยกเอา เอาคุสองหน่วยกับไม้คานหาบ หาบไปนี่ไปหาบมาไว้ กว่าสิเต็มโอ่งเต็มโอ่งก็สิ ประมาณ แล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เดะคันโอ่งหน่วยใหญ่ก็หลายเที่ยว โอ่งหน่วยน้อยก็ประมาณสี่เที่ยวล่ะพี่น้อง สี่เที่ยวห้าเที่ยวนี่แหละ หาบมาไว้ให้แม่ ไว้ถ้าล้างถ้วย ไว้ถ้าเฮ็ดแนวกินเนาะ แล้วบัดนี้เฮาก็ น้ำกินเฮาก็ไปหาบเอาเด้อพี่น้อง ไปหาบเอาอยู่ระยะทางประมาณกิโลหนึ่งนั่นล่ะ เอาคุหาบ หาบไปตักเอากับหมู่ผู้ใหญ่นี่ล่ะ ย่างนำก้นกันไปประมาณสี่ห้าคนนี่ล่ะ ก็ไปหาบเอา น้ำกินน่ะ น้ำขุด ขุดเอาเนาะพี่น้อง น้ำขุดเอา สิว่าสิได้แต่ละคนแต่ละครบซุคนจั่งมาพร้อมกันเด้ บ่แม่นได้แล้วก็มาก่อนเด้ บ่แม่น ไปพร้อมกันแล้วก็มาพร้อมกันนะพี่น้อง ไปหาบ คืนเดือนหงายเนี่ยไปหาบ ตอนกลางคืนน่ะ เลิกไปแล้วเวียกยามแลงซี้ล่ะ พากันไปหาบ น้ำก็บ่หลายนะ กว่ามันสิออก น้ำออกบ่อเนาะ เอาลูกก็มาหา ลูกมานำ น้ำออกบ่อ แล้วก็คองถ่าเอา ให้มันครบซุคน พอครบแล้วเฮาก็จั่งหาบมานำกัน เป็นกิจวัตรละทุกมื้อแหละพี่น้อง มื้อใดน้ำยังหลายแหน่ก็บ่ได้ไปตัก อาบน้ำเฮาก็ไปอาบอยู่น้ำบาดาลน่ะ นุ่งกระโจมอกย่างนำถนนไปเลย ไปอาบ เพราะว่ามัน ไอ้บ่อบาดาลน่ะก็อยู่ข้างทาง ข้างถนนน่ะ ก็ไปนั่งอาบอยู่พุ้น อาบน้ำแล้วก็หาบมาพร้อม หาบน้ำมาพร้อม แต่ก็แม่นวิถีชีวิตแต่สมัยแต่กี้ก็ม่วนเด้พี่น้อง มันลำบากปานใดก็ม่วน ก็มีความสุขเนาะ บ่ได้ค่อยได้ซื้ออยู่ซื้อกินคือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นหยังน่ะ ลุกขึ้นมาปุ๊บ นั่นละ ร้านค้าปั๊บ แนวแซ่บๆ แนวใดก็ซื้อ แพงปานใดก็ซื้อ แต่ว่าเงินนี่ โอ้ เราสิหามาได้เนาะพี่น้อง แล้ว ตอนกลางคืนมันก็เล่นเด้อพี่น้อง เล่น คือเด็กน้อยก็พากันเล่นมูลี่ เล่นมูลี่ รู้จักมูลี่บ่พี่น้อง เล่นซ่อนแอบนั่นแหละ มูลี่เนาะ บ้านคนไทยเพิ่นเอิ้นซ่อนแอบเนาะ คนบ้านเฮาเอิ้นมูลี่ <laughs> ลี้นะ ลี้นำหั้นนำนี่น่ะนะ แล้วก็นั่งผิงไฟยามหน้าหนาว ผู้เฒ่าเพิ่นก็เว้านิทานให้ฟัง ม่วน หน้าที่ต้นไม้ที่โป่งยอดโป่งหยังก็ไปหาไต่แมงจีนูนเด้อพี่น้อง เอาตะเกียงเจ้าพายุ ตะเกียงใหญ่ๆน่ะ ไปหาไต่แมงจีนูน ม่วนพี่น้อง ม่วน คิดพ้อสมัยแต่กี้ละม่วนแรง อยากให้กลับมาเป็นสมัยเก่า อยากให้มันเป็นจั่งซี้ บ่อยากให้เจริญเลยพี่น้อง ยิ่งเจริญยิ่ง โอ้ย ยิ่งลำบากพี่น้อง ยิ่งเจริญก็ยิ่งลำบากนะพี่น้อง โอ้ เสียงเพลงก็ดังแฮงคัก ได้ยินบ่น้อพี่น้องเอ้ย เอ้า ลูกสาว ไปหาเล่นไป ไปลงไฮ่นาพู้นไป ลงไฮ่นาเด้อลูกเด้อ ไปหาเล่นไฮ่นา ไปแล้ว ไป ยามมื้อแลงมากะ พอยามมื้อแลง มีกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่เนาะ ไอ้แบบม่วนๆ ผู้เฒ่าเว้านั่น กี่ข้าว นั่งล้อมวงกินข้าว บางเทื่อก็อากาศร้อนๆ เด้อพี่น้อง อากาศร้อนๆ ก็ปูสาดปูเสื่อน่ะ นอนหน้าบ้านติดข้างถนนนี่แหละ มันบ่มีรถยนต์เด้ แต่สมัยแต่กี้รถยนต์บ่ค่อยมี มีอย่างนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ จักรยานนี่แหละ รถยนต์ก็มีส่วนน้อย ก็นอนข้างหน้าบ้านแหละ นอนคุยกัน แล้วก็นอนหลับจนถึงเช้า บ่ได้นอนในบ้านเลย มันร้อนเนาะ ก็นอนคุยกันจนหลับไผหลับมันก็ฮอดจนเช้ามาก็ลุกนึ่งข้าว บ่ได้ย้าน บ่มีแนวย้าน บ่มีหยังเป็นตาย้านเด้อพี่น้อง สมัยแต่กี้ ยามกลางคืนก็เล่นนั่นเล่นนี่นะ โอ้ย คิดพ้อสมัยก่อนนะ มีบางกิจกรรมการเล่นของเด็กน้อย ละเล่นของเด็กน้อยสมัยแต่กี้ มีหลายอย่างเด้พี่น้อง เล่นไอ้ม้าหลังโปก เล่นม้าหลังโปก เล่นหมากเก็บ เล่นยาง เล่นดีดไอ้ในบักขาม บ่มีลูกแก้วเด้สมัยแต่กี้ ในบักขาม เคยเล่นบ่ ผู้ใดเคยเล่นดีดในบักขาม เวลาเล่นเสียเล่นหมดแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อ สิมียาง หนังยาง มีในบักขาม มีร้านค้าเนาะ เพิ่นรับแลกหนังยาง แลกในบักงิ้ว หน่วยบักงิ้ว เอาหน่วยบักงิ้วหรือหน่วยบักนุ่นนี่แหละ เอาไปแลกยาง สองหน่วย สามหน่วยนี่สิได้ยางอยู่ประมาณบ่เกิน 5 เส้น <laughs> พี่น้อง ดีใจหลาย ก็เอามาเล่นนำหมู่ล่ะ ม่วน คลิปนี้ขอจบคลิปนี้ก่อนพี่น้อง มันสิยาวสิยืด เดี๋ยวสิคลิปต่อไปก็สิเว้าเรื่องราวให้ฟังอีกล่ะ สิเว้าเรื่องว่านั่น หยังอะ การเล่นหนังยาง เล่นไอ้นั่นเขาเล่นจั่งใดเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า